วันนี้เราจะไปปางหวันที่ราชบุรีกันนะคะ ดูเตรียมของ <laughs> เยอะมาก สองคืนสามวันกับรถลุงบูหนึ่งคันและคนอีกสามคน ก่อนออกเดินทางนะคะ เหมือนป๊อปบอกว่าต้องเติมหม้อน้ำก่อน ได้เลยไม่มีปัญหา
มันก็เหมือนสองอันนะ
รถหิวน้ำนะคะ รถหิวน้ำ
ต้องเช็ครถก่อนออกนะครับ รถมันจะลุงบูโบราณหน่อย ต้องคอยดูแลสาดวงใจเก่า รถ
คิดดูดินกยังบ่นเลยอะ
เราพร้อมที่จะเดินทางกันมานานแล้ว แต่เราก็ไม่เสร็จสักทีสมาชิกใหม่ออกทริปครั้งแรก
ช่วยดูชุดด้วย <laughs> ไปลาดลีค่ะ แต่แต่งตัวเหมือนอยู่เชียงใหม่นึกว่าไปญี่ปุ่น พัดลมยี่ห้ออะไรพัด
ยี่ห้อเยริมขี้เที่ยวค่ะ Limited Edition
ก่อนถึงราชบุรีนะคะ เราก็มาแวะกินข้าวก่อนค่ะ เป็นอาหารใต้ อืม น่ากินทุกอันเลยอะ และที่สำคัญค่ะ เป็นตู้เย็นเลยอะ ใส่ผัก ดูดิ มีน้ำพริกด้วย นี้เราก็ตักผักมาแต่พอดีนะคะ แต่ก็มีผักอะไรบ้างก็ <laughs> รู้จักแต่แตงกวาเดียวกับมะเขือเทศสองอย่าง
เอามาแค่เนี้ยนะ
เออ กินเป็นเหรอ ไอ้ผักนี่กินเป็นเหรอ พี่ยังกินไม่เป็นเลย
อันเนี้ยกินเป็นมะเขือ
โอ๊ย ใครๆก็กินเป็นปะวะ เหมือนพาลูกมาเที่ยวอ่ะ
ค่ะแม่ค่ะ
มาเรามาจอดรอนะคะ เรามีไม่ใช่เรามาจอด
จอดรออะไร มั่วไปเรื่อย
นัดกับ
ไม่ใช่
ผู้ร่วมทริปอีกคนนึงเออที่ปตทค่ะ เราก็เลยมาแวะคาเฟ่เมซอนก่อน
ปั๊มปตท
ใช่ปั๊มอะไร
ก่อนจะไปเข้าไปทางสวนผึ้งนะ
เออไม่รู้เส้นทางไหมทำไมปอมไม่บอก
เออ เรามานัดเจอ เนี่ย
แต่แน่ๆครั้งทีมนี้เราไม่มีมอเตอร์ไซค์ค่ะ
เนี่ย
เราเอาลุงบูมาค่ะแล้วก็
อืม
อีกคนหนึ่งที่เรานัดไว้คือ
อะไร
เจออีกแล้ว หน้าเดิมๆ
ช่วงนี้ว่าง เวลาว่างเหรอเปล่าว่างงาน
<laughs> อาจจะเจอทริปเขาอีกทริปหนึ่งแล้วนะครับ แล้วเขาก็จะหายไปจากเราแล้ว
หายอะไรกลับไปอยู่กลับไปอยู่บ้านนอก
หายหน้า
กลับไปบริหารเคียงไพเหมือนเดิม
นี
เออ่ฝากเลยฝากเลย
อ้าวฝากเลยฝากเลย
ฝากโรงแรมเคียงไพนครศรีธรรมราชด้วยนะครับ
เออ
ถือว่าช่วยผมในการทำมาหากินแล้วกัน
เอ้ย
โรงแรมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
เออ ถ้าใครอยากไปไหว้ไอ้ไข่นะ
อ่า
เชิญได้เลย
จองได้
ก็ห่างกันก็ใกล้ๆครับ ห่างกันประมาณสี่สี่ถึงหกสิบโล
เออ เฮ้ย จริงปะเนี่ย เอาจริงปะเนี่ย
เจ๊ไงไข่อยู่สีชนไง
เอ่อแต่ก็ก็ถือว่าเป็นไอ้นี่ที่ดี
ประมาณหกสิบโล
เราเพราะเราใกล้สนามบินไง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ห่างจาก
คือบิน บินลงมาแล้วมาพักที่เรา แล้วค่อยเดินทางต่อตอนเช้าตู่ก็โอเค
ใช่ใช่ถ้า ถ้าถ้าบินบินบินลงไปที่สนามบินนครก็ห่างสิบห้านาทีไม่เกิน
Okay.
เออเนี่ยก็ถือว่าโอเคก็บินไปแล้วไปพัก
ประมาณเจ็ดกิ เจ็ดถึง ใช่
เช้าก็ไปไหว้ไข่แน่สบาย
ใช่ใช่ เรียนเชิญครับเรียนเชิญ
ราคาแพงไหมเนี่ย
ไม่แพงครับไม่แพงหลักร้อย
อ๋อ หลักร้อยโอเค
วิวหลักล้าน
เฮ้ย
เพราะข้างๆขายตึกคูหาละสามล้านอยู่
<laughs> ไอ้ทุเรศ ฝากด้วยนะครับ ใครแฟนคลับเยริมนะ ไปไหว้ไข่ครับ
<laughs>
เชิญได้
ขอบคุณครับ
โรงแรมเคียงไผ่ สุดยอด
ก่อนไปปางหวันนะคะ ระหว่างทางปวดท้องมากเลย ก็เลยแวะเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ ที่จุดพักรถนะคะ ตรงสวนสวนสวนผึ้งสวนผึ้งอะไรอ่ะ เออเนี่ยดูแบบสงบร่มรื่นนะคะ แล้วก็จะบอกว่าห้องน้ำสะอาดมากค่ะ ที่สำคัญเนี่ยมีสายชำระด้วยค่ะ ก็แยกโซนหญิงชายห้องน้ำประมาณสี่ห้องอะนะคะ ฝั่งชายสี่ห้องหญิงสี่ห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ห้องน้ำสะอาดใครปวดท้องหรืออะไรนะคะ แวะเข้ามาที่นี่ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ไม่งั้นเนี่ยระเบิดในรถแน่ๆเลย
Okay.
นี่ทางเข้าไปปางหวันนะครับ สวยมากมุมนี้ มีฝุ่น พี เอ็ม นิดหน่อย โอ้แต่ทางขรุขระ
ระวังหลุม
หลุม เอ้ยแม่น้ำลำภาช ว้าว มีสะพานข้ามแม่น้ำด้วย
เป็นทางหนึ่งที่วิวสวยนะคะ แล้วก็วิวสองข้างทางสวยค่ะ ยิ่งมุมขวาค่ะ จะเห็นแบบ พื้นที่โล่งๆ แล้วก็เห็นภูเขา เออสวยอ่ะ วิวตรงเนี้ย ดูดิ ทริปนี้นะคะ เรามาสามวัน จันทร์ อังคาร พุธ ก็คือสองคืนสามวันนั่นแหละ แต่ว่าคนน้อยค่ะ ดีมากเลย
แล้วก็จังหวะที่เรามาอากาศเย็นด้วย
ใช่ ตอนนี้เราก็ไม่ได้เปิดแอร์แล้วนะ
ตอนนี้ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงกับบ่ายสองนะ
อ่ะ อุณหภูมิเท่าไหร่
ยี่สิบสามองศา
คืนนี้หนาวแน่พัด
เตรียมตัวหนัก
นี่น้องสาวนะคะ ขอร่วมทริปเป็นทริปแรกนะคะ ที่แบบว่าจะได้มากางเต็นท์เอง เมื่อวานถึงขนาดลงทุนไปซื้อเต็นท์ ซื้อแผ่นปูรองเต็นท์ กะว่าจะซื้ออุปกรณ์เต็นท์ แต่ที่ได้มาคือรองเท้า <laughs> อะไรวะ
ได้คนขับใหม่ด้วย
จะได้ความเสียวเพิ่มอีกนิดนึงนะ
ใกล้จะถึงแล้วนะครับ หมาครับน้องหมา
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ครับ ป้ายปางหวันเลี้ยวขวา นี่ครับตรงนี้ถึงแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายครับ ปางหวันแล้ว อะไรบ่นบ่นอะไรอ่ะ
โอ้โห
บ่นอะไรเราอ่ะ
นี่เพิ่งมาจากกรุงเทพเหรอครับเนี่ย โอ้โห
นี่ค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ ปางหวันโฮมสเตย์ค่ะ เราเลือกมาวันธรรมดานะคะ ไม่ค่อยมีคนค่ะ สบายเลย พอมาถึงปุ๊บนะคะ เราก็จะมาลงทะเบียนนะคะ ก็คือวัดอุณหภูมิค่ะ
K.
วัดอุณหภูมิก่อนนะครับ เรียบร้อย สามสิบหกจุดสามองศา นี่ครับ กติกา เอาความสุขอย่างเดียวเลยขับมาเอาความสุขอย่างเดียวเลยอ่ะ เขาแวะซื้อของซื้ออะไรกันเราก็ไม่จอดอ่ะ เราก็ไม่จอดเราเลยมาเลย แล้วพอมาถึงเร็วเราก็มาบ่นอ่ะ
จาก จากจากสวนผึ้งตามแมปอะมันแค่
ฮะ เออ แล้วเดี๋ยวพอตอนเย็นเรามากินข้าวอย่ามากินนะ เออ ใช่ไหม
ไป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 ดูกันไป
ไปดูที่กันครับป่ะ
Okay.
ค่ะ แล้วก็ที่ปางหวันก็จะมีร้านกาแฟนะคะ ไม่ต้องพกมาแล้วก็มีห้องน้ำเดี๋ยวเราจะมารีวิวห้องน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้สองหนุ่มเขาลงไปดูพื้นที่ก็คือมีพื้นที่ free zone ก็คือตรงนี้นะคะ ตรงสนามหญ้าตรงนี้โล่งๆค่ะ โล่งๆ <laughs> พื้นที่ที่จะเป็นริมน้ำเนี่ยก็คือจะลงไปนะคะรถ campervan เราสามารถเอาลงไปได้นะคะ ส่วนพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่โซนกลางนะคะ ก็คือว่าเราสามารถมาเสียบปลั๊กไฟชาร์จแบตอะไรได้หมดเลยนะคะ แต่ที่นี่ข้อห้ามคือเขาไม่ให้เอาปลั๊กโลมาค่ะ ดึงสายอะไรเงี้ยถ้าอยากจะชาร์จก็คือมาชาร์จในส่วนตรงนี้นะคะ มีไฟมีพัดลมให้
ก็ถ้าเกิดว่าบนหญ้ามันโดยสรุปก็คนละสองร้อยแต่ถ้าจะลงข้างล่างอ่ะใช่ถ้าจะลงข้างล่างอ่ะสามร้อยสามสิบเพราะจริงๆมันเหมา
ต่อคืน อ่า
มันเหมา คืนละจริงๆมันคืนละสามพัน ไปดูก่อน
ต่อคืนน่ะเหรอ
ต่อคืนต่อคืน
อืม อ๋อลงตรงนี้ครับมาพี่เขาจะพาไป นี่เรามีองครักษ์ติดตาม โอ้โห มาสามเลย
ให้ลง
มาเป็นแฮชเกตตรงนี้ก็จะเป็น มุมที่รถสามารถกางได้
อ๋อ
เข้าเข้ามา เข้ามาทางนี้แล้ว
อ๋อเข้ามาทางนี้
พอรถจอดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ กางได้เลย
อืม ลานหิน วันนี้เราเหมือนจะเหมาลานนะครับ นี่โห บ้านนี้เจ๋งมากครับ อ๋อ ข้างบนเป็นห้องนอน มีมุ้งลวดสุดยอดเลย บ้านไผ่นะ ผสมผสานกับเหล็ก แต่ดีไซน์ออกมาก็โอเค นี่ที่นี่ก็มีจุดชาร์จไฟ ชาร์จไฟให้คือตรงนี้ครับ โอ้โห
สงสัยคืนนี้มากางเต็นท์ตรงนี้ได้ไหม
มี มีให้เลือกเยอะเลย
กางเต็นท์ตรงนี้ได้ไหม
นี่
มีที่ปลั๊กไฟ
สบายเลย
เดี๋ยวเรามารีวิวห้องน้ำให้ดูนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ก็แยกโซนชายหญิง อันนี้ฝั่ง ผู้หญิงนะคะ มีกระจกไว้แปรงฟันนะคะ มีสองห้อง ห้องน้ำสะอาดเนาะดูดิอุ้ย มี shower ด้วย อ่ะต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำชายค่ะ นี่สองฝั่ง ป๊อปเห็นห้องน้ำยัง
ยังครับ อ๋อ เป็น shower
เออ
เจ๋ง
นี่ห้องน้ำผู้หญิงนะ
อ้าวจริงเหรอ
ผู้ชายอยู่ฝั่งนู้น
เวรกรรม แล้วไม่บอก
<laughs> ไม่ดูป้ายอะ สรุปแล้วนะคะ เราเลือกโซนนี้ เดี๋ยวเราจะเอาลุงบูเรามาจอดตรงฝั่งนี้นะคะ เพื่อจะให้เห็นริมน้ำค่ะ แล้วก็เต็นท์อีกสองก็อยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะ ป้องได้อะไร
ได้ที่รองละที่รองเต็นท์
<laughs> ธรรมชาติล้วนๆเอ้ยดีนะ
ได้ที่รองเต็นท์ ดีเพราะว่ามันเรียบเออ
เออ
มันไม่มันมันอย่างน้อยมันมันเรียบตรงอ่ะ
เออ
มันไม่ได้แบบ
คลื่นเป็นคลื่น
ใช่ใช่ใช่
เราจะเราจองโซนนี้ไว้นะคะ โซนนี้ก็เป็นประมาณสี่คน จะเป็นโซนริมน้ำโซนทรายริมน้ำค่ะ อากาศเย็นนะตอนเนี้ย มีชิงช้าให้เล่นค่ะ
พอพอ
ทริปเขาใหญ่ที่มันขาดนะคะ <laughs> สายปะผุ มีเย็บได้เป็นของตัวเอง เดี๋ยวพาไปดูมือใหม่หัดกลางนะคะ
แต่มันก็เป็นแอ่งอยู่นะ
ฮะ
มันเป็นแอ่งอยู่นะ
แค่
แก้ด้วยการไอ้นี่เอาผ้าวาง
ชุดชุดซ่อม
มันจะเป็นแผ่นควรจะเป็นแผ่นใหญ่อ่ะเพราะมันต้องแปะข้างในด้วยไง
ดีเหนียวจริงอันเนี้ย แล้วกันน้ำด้วย
เนี่ยเนี่ยต้องแปะอย่างเงี้ยมันก็ต้องตัดหน่อย
ตัดครึ่งอะเหรอ
ใช่
อ๋อ ได้เอามีดเอาพับดิแล้วเดี๋ยวเอามีดกรีดเอา
ไม่เป็นไรเอา ผมมีคัตเตอร์อยู่ในรถ
อ๋อ เออ นั่นแหละ นี่เป็นชุดซ่อนของเคชัว ดี
แพง
แพงก็ว่าเขาก็ดีอ่ะ ก็ไอ้นั่นน่ะถุงนอนอ่ะ เข้าใจป่ะ พอมีลมมันกลัวไม่อยู่ไง
อืมอืม
พอมีแรงดันอ่ะ เอ้ยมันอยู่เว้ย มันเอาอยู่ แปลว่ามันเหนียว
ใช่
ก็เล็กไง
เล็ก
อะไรเนี่ย เราจะเครียดอะไรอ่ะ เราโมโหลิงตัวนั้นน่ะเหรอ <laughs> อันนี้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
แปะข้างในไง
ไม่ต้องชั้นเดียวอยู่เลย
ต้อง ต้องเชื่อผมดิ
จริง
หรือไปแปะข้างในไม่ต้องแปะข้างนอก
โอ้โหข้างนอก <laughs> ทุเรศเนี่ยที่เย็บไว้ <laughs> ควรแปะข้างนอก
จริงเหรอ
ป้องดูก่อนมันแน่นจริง ป้องป้องจะไปแปะให้เสียของทำไมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวผมต้องเข้าไปไปแปะข้างใน
เออ ไม่มันต้องเดี๋ยวตึงให้ตึงไง
อ่าพี่ดึงตึงนะเริ่มจากตรงนี้ก่อนดีกว่า
อ่ะอ่ะ มันอยู่เลยนะแปะปึ๊กอยู่เลยนะ
อืม เริ่มจากตรงนี้ก่อน
เอาตรงกลางก่อนแล้วค่อยไล่ข้าง
อืม อืมเนี่ย อย่างเงี้ย
เออ นั่นแหละ อยู่
อยู่จริงวะ
อยู่ก็บอกเขาอยู่ไม่ต้องแปะสองชั้นถูเพื่อ
อืม
เรียบร้อยแล้วนะครับ ปะผุ ไงบอกแล้วอยู่จริงๆ อันนี้ครับ
จาก
กันน้ำด้วย เหนียวมาก
จาก อืมจากทริปกางเต็นท์ล่าสุด ลิง เขาใหญ่
ลิงเขย่าเต็นท์ยังไม่รู้เรื่องเลยอะเพราะเราใส่ in-ear อะไรของเราอะ
เยียปักเข้าไป
เหี้ยปัก
นอนชิวเลย ตื่นมาทีมดมาจากไหนไต่หัววะ
ไม่ใช่มดมันขยี้หัวเอง
ไม่ใช่มดผมตื่นมามดแม่งอยู่
ลิงอะมันขยี้อย่างนี้ดูออกมาดูตื่นมาดูหัว
เฮียมดมัน ผมแบบตื่นมาคือแบบเฮ้ยมดมาจากไหนวะเข้ามาได้ไงวะ
เออ
เปิดดูไอ้เนี่ยข้างในอ่ะเฮียรู้
เออ
มันเลอะเลยอ่ะ
รูอากาศ
เออ มึงเข้ามาได้ไงเนี่ย
ลิงฉีก
ลิงเวน นี่ไงสี
ดีจริงครับอันเนี้ย
สีเดียวรถพี่เลย
ผมผมเคยไปแปะที่รองนอนที่เป็นแบบมี
เบาะรองนอนอ่ะ
เออเบาะรองนอนที่มีแบบ
เป็นลม
แบบลมด้วยครับรั่วก็ซื้อแผ่นเนี้ยไปแปะอยู่ครับ ดีเลยโอเค เหนียวนะครับพอปะผุเสร็จก็คลุมผ้า แต่ว่าทีเด็ดกว่านั้นนะ เก้าอี้แคมป์ของป้องเขาอะ <laughs> โอ้ ดีโอดีโคแมน เจออันนี้เข้าไป <laughs> เก้าอี้ เก้าอี้อนุบาล ไม่ไปไปขอเขามาหรือว่าไปตบเด็กมา
ขู่มาไง
ฮะ
ขู่เด็กมา
เฮ้ยหรือของลูกเรา เรามีลูกเปล่าเฮ้ยของลูกเราเนี่ยสุดยอดเลยโอ้เก้าอี้แคมป์
ขู่เลยนะ
เย็นไหมระวังกระเป๋าตกน้ำถ้าเราลงมากางตรงริมลำธารนะคะ แล้วก็เราก็จะต้องไปอาบน้ำล้างจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องขึ้นไปด้านบน ซึ่งถามว่าไกลไหมก็ไกลพอสมควร แต่ว่าก็เดินได้นะคะ เพราะว่าอากาศเย็นมันก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ มันก็ชิลๆ คือความรู้สึกที่มากางในโซนด้านล่างเนี่ย ความรู้สึกเหมือนเราแบบติดเกาะอะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นทรายไง พอเป็นทรายแล้วมันเหมือนแบบเออเราติดเกาะ แล้วก็อยู่ในป่าแล้วก็ติดเกาะ มันก็ได้ feel ไปอีกแบบนึงนะคะ นี่ป่ะ เดี๋ยวลองถามครั้งแรกก่อนถามน้องสาวครั้งแรกที่มากางเต็นท์เป็นไง
สนุกสนุกสนุก
กางเป็นยัง
เป็นแล้ว เหนื่อยชิงช้าเมื่อกี้ เล่นชิงช้ามา
อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปทางนี้นะคะ เดี๋ยวไปซื้อน้ำเราลืมซื้อน้ำมา ก็เลยต้องมาซื้อที่นี่ไปพอขึ้นจากด้านล่างมานะคะ เราก็จะมาเจอห้องน้ำเลย
รีวิวห้องน้ำ
นี่ มีด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ ชายหญิงใช้ด้วยกัน ห้องน้ำสะอาดนะคะทุกคน ก็มีฝักบัว มีที่แขวนเสื้อผ้าค่ะ แล้วก็มีโถ เออ ดูมันเหมือนแบบเราอยู่ในป่าจริงๆเลยเนาะ ได้ฟีล
รีวิวน้ำแรงใช้ได้ <laughs> ไม่ต้องหนาวนาน
ไม่ต้องหนาวนานใช่ไหมน้ำน้อยจะหนาว
ใช่ มันจะหนาว
สาวพลังอึดค่ะ <laughs> ถึงตัวเล็กยังไงก็มีแรงยกน้ำ
คลิปแรกค่ะกับการยกน้ำนะคะ
อยู่ อยู่แล้วพี่ไม่ต้องใช้ก็ได้ อ๋อเออล้างไงนี้นี่ นี่ไง
เออ
เอ๊ะเอ๊ะเฮ้ย เอ๊ะ ที่ที่ที่หมดแล้วอ่ะ
อันนั้นน่ะปลดแล้ว
ที่หมดแล้ว
ไม่มีเลย
หรือใครมีแก้วอะไรใส่ไหม
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร
จะตัดใส่น้ำจิ้มหน่อย
อ๋อ
ตัดสาม
ได้เวลาอาหารเย็นนะคะ วันนี้เราจะเป็นหมูย่าง ห่อผัก เมนูเด่นของเรา <laughs> เรามีเด็ก เราจ้างเด็กย่างมาค่ะ เด็กย่าง
กุ้งด้วยนะ
มาจากย่างกุ้ง
มาย่าง
มาย่างหมู หาของค่ะ รีโมทไฟหาย <laughs> ข้าวก็ไม่กิน หาของอย่างเดียว
นี่มองเลยช่วยหาเนี่ย
ไหน
อยู่ไหนวะ
หาเข้าปากอะเหรอ
อยู่ไหนวะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ไหนพี่หวานโชว์หน่อย
ดิบพริกหวานค่ะ
อ่า
แล้วก็ทีนี้ก็จะมาดูว่า เราจะยัดเข้าไปหมดไหม อ๋อ อืม อืม
คือไง
อืม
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 <laughs>
อืม
ยังไม่ได้ทำที่นอนเลยค่ะ ตอนนี้ก็ กี่โมงละเดี๋ยวดูก่อน ทุ่ม ห้าสิบเอ็ด อุณหภูมิ เอ้า ยี่สิบเอ็ดองศา
บ้านผมอะสิบเก้าหนึ่ง
อยู่ที่ไหนราชราชบุรี ตอนนี้เราอยู่ราชบุรี
ไม่หนาวค่ะ
น้องสาวนะคะ
ไม่หนาว
ช่วยดูชุดน้องสาวดิฉันด้วยค่ะ
ไม่หนาวค่ะ
<laughs> ไม่หนาวแต่ขาเป็นตะตุ่มแล้วอ่ะ <laughs> หนาวไหมป๊อป
ไม่หนาว
ไม่หนาวเลยแต่ใส่เสื้อแล้ว
ใช่
ไม่หนาวแค่สั่น
เออ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา สี่ทุ่มอุณหภูมิยี่สิบองศา เฮ้ย หนาว สี่ทุ่ม คิดดูสิ ว่า หลังเที่ยงคืนจะขนาดไหน เฮ้ย หนาวมาก นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะนอนในรถนะคะ แล้วก็ฟังเสียงน้ำ ตรงนู้นค่ะ นอนในรถก็จะอุ่นๆหน่อยนะคะ แต่ อีกสองคนก็จะนอนในเต็นท์ <laughs> นอนในเต็นท์หนาวแน่ๆเลย นี่ แล้วก็เปิด เปิด ด้านหลังไว้รับลมก่อน รับความเย็นก่อน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ ดู ฟังเสียงน้ำค่ะ
ค่ะ ขอเบรกกับ อี พี หนึ่งไว้แค่นี้ก่อนนะคะ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดกับ อี พี สอง ค่ะ จะบอกว่าความสวยงามและอาหารสไตล์แคมป์ อยากจะบอกนิดนึงค่ะว่าน่ากินมาก
อื้อหือ
และน้องพัชจะพาไปเล่นน้ำในลำธาร ส่วนป๊อปจะพาไปชิมกาแฟของปางหวันค่ะ และอย่าลืมติดตามกันนะคะกับ อี พี สอง ค่ะ บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย Coffee Camp กาแฟของคนชอบแคมป์